เอาหน้าเอาท่าเสร็จแล้วพี่น้องก็เออเห็ดปุยลุยอยู่บ่ครับวัตถุดิบมื้อนี้พี่น้องครับผม นะครับบ่าวก๊อตซื้อมาแต่รถไทยครับผม อ่าก็สิเอามาสองแบบนี้บ่แม่นหยังเนาะพี่น้องครับก็อยากลองเบิ่งว่ายี่ห้อใดดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ วัตถุดิบครับผม
อู้กระดูกอ่อนงามแท้ว่ะบ่าวก๊อต
กระดูก คัดสรรอย่างดีครับพี่น้องครับ สินค้าคุณภาพครับผม เนี่ยครับสุดยอดเลยครับผม เนี่ยบอกกอที่ บอกกอด้านล่างแล้วครับผมเนี่ยที่ล่างไม่อยู่พี่น้องครับนี่วัตถุดิบมื้อนี้ครับผมนี่ครับ อ่าเขาเอิ้นว่าผักดองเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะ ผักกาดดองเนาะพี่น้องผักกาดดองเนาะนี่ ผักกาดดองครับผม เนี่ยบอกกอที่มาเฮ็ดอย่างสู้กินสู้พี่น้องกินอ่าติดตามนะครับเด้อ อ่าที่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องกันหงเตรียมหุงข้าวหุงน้ำครับผม ครับผมมาติดตามครับผมบอกกออีสานยังครับ ครับเอามาเบิ่งเอ่อเครื่องแกง <laughs> เครื่องแกงครับพี่น้องครับมีกระเทียมครับผักชีกับอัน
ขิง
ขิง พี่น้องแต่ว่าพริกไทยหั่นบ่มีพริกไทยเม็ดเด้อพี่น้องเด้อพริกบ่บ่ก็เอาพริกเป็นพริกไทยนี่ พริกไทยอันบดแล้วพี่น้องครับพริกไทยสำเร็จบดแล้ว เขากลับมาโขลกคือเก่าพี่น้องโขลก ใส่โขลกโขลกพี่น้อง อืม เอาไปเอาพริกไทยลงอืม
สะอูก็จะเอาใส่น้ำกันเลยพี่น้องเพราะว่าจะเอาไปผัด
ครับเอาใส่รสนี่ครับ อืมเพราะว่าที่เดี๋ยวลงผัดพี่น้อง อืม เอาผักชีลงตำ
ขิงใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ หอม หอมแท้บ่ก๊อต
อืมหอมอีกครับ เป็นไงพี่น้องหอมบ่ครับ
กระดูกอ่อนจ้ะพี่น้อง
โอ้งามพี่น้องครับ กระดูกอ่อนงามงามพี่น้องกระดูกอ่อนพุ่นน่ะ
อ่อนๆเลยจ้ะ เอาแต่อ่อนๆพี่น้องแก่บ่เอา
อืม
แกงใส่กระดูกอ่อน
โอ้มันโอ้นี่ต้นนี้งามอ่ะนี่ งามอี
น้ำมันงาคือเก่าพี่น้อง
เอาน้ำมันงาพี่น้อง ครับ
ดีต่อสุขภาพ
เทลงกระทะไปเลยลงกระทะไป เทลงหม้อไปเลยครับห่อกับน้ำมันเครื่อง เครื่องแกงที่เราตำไว้นะพี่น้อง ลงเลยครับลงขั่วเลยไปนะครับพี่น้องมาครับมาสาวมา ครับบ่ยากพี่น้องเมนูนี่บ่ยากครับพี่น้องครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวเราก็ผัด หอบลงเลยครับกำหอบลงเลย นะครับโอ้แม่ครัว แม่ครัวโอ้กับพ่อครัวกอด
ใส่นั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้หอมเลย หอมหอมหอมพี่น้องเอ้ย
ใส่ซีอิ๊วขาวแต่ว่าของสาวอู้นี่เป็นซีอิ๊วขาวเกาหลีจ้ะ
เที่ยวขาวเกาหลีครับอืม
ใส่ซีอิ๊วขาว มันที่ได้เข้าเนื้อกระดูกหมูจ้ะ
อืม ครับ เอาครับ
ล้วนที่เราขัวหมูเพราะสุกนี่แหละจ้ะเพราะมันมีทำทางเพราะเขาที่ได้ต้มอยู่พี่น้อง
เออ อืมครับ ครับล้วนให้พอสุกจังน้อยนี่แหละพี่น้องเขาก็ ต่อขั้นตอนต่อไปได้สาวเฮ็ดในบัดเนี่ยบอกพี่น้อง
น้ำเติมจ้ะ
โอ้น้ำเออ
เดี๋ยวสาวอุ้ยเดี๋ยวน้ำล้างคองสาวอุ้ยนี่เอาที่เด็ด
เออ โอ้ โอ้หอมพี่น้องเลยครับ พี่น้องต้องมาโยนกับบอกอเด้อเนี่ยจังที่หูว่าหอมบ่หอมพี่น้องเอ้ย
ทะลุเจาะ
เออครับพี่น้องเฮ็ดกับที่หูจักอยู่แล้วครับว่าเออ กินนี่มันหอมตามดัง โอ้ ที่เด็ดตัวเนี่ยแต่ว่า
จ้ะ
มันแซ่บมันนัวอยู่หม่องนี้ตัวไหนเขากันน่ะ อืม เอาครับวันนี้มาติดตามขั้นตอนต่อไปครับผม
ตุนไว้ก่อนพี่น้อง
เออเออตุนเออเห็นบ่ตุนไว้ก่อนเนาะ
จ้ะตุนไว้ก่อน
เออตุนไว้ก่อนเด็กนั่นเนาะเฮาเฮามาต้มตัวนี้ลวกวะเนี่ยต้มผักดองลวกนะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยว ครับขั้นตอนต่อมาพี่น้องเฮาที่ต้ม ผักกาดดองเนาะพี่น้องเนาะครับเฮาก็นำมาล้างก่อนพี่น้องครับ นำมาล้างน้ำออกซะก่อนพี่น้อง แต่บ่ก่อนที่หั่นนะพี่น้องเด้อ หั่นซะก่อนล้างแล้วก็หั่นซะก่อน
จ้าพี่น้องหั่นเสร็จแล้ว
หั่น
อูที่เซน้ำร้อนไว้นี่นะพี่น้องไปหยินน้ำร้อนออกจ้ะ กันท้องเสียกันเชื้อรากันนี่อย่างเนาะพี่น้องเนาะเราออกซะก่อนบางคนมักสุก กะบ่ได้ว่ากันจ้ะแต่ว่าสาวอูย่านท้องเสียเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สาวอูที่เติมเกลือเด้อพี่น้องตักฟองออกเรื่อยๆเด้อจ้ะสาวอูตักฟองออกเรื่อยๆพี่น้อง
มาเบิ่งขั้นตอนการปรุงครับไปไหนพี่น้อง เราได้ใส่เกียร์ไปแล้วอ่าปลายซ้อนนึงพี่น้องครับผม อืม น้ำปลาครับใส่ประมาณนะพี่น้องครับมัน
กะเอาเลยจ้ะพี่น้องสาวอูกะเอา
เออกะเอาเออ ประมาณช้อนโต๊ะเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ช้อนช้อนครึ่ง
เออช้อนครึ่งครับ กะเขาก็จะเพิ่งใส่อย่างไรพี่น้อง สูตรนี่บ่มีแต่ตัวพี่น้องเขากับเบิ่งไว้ว่าเขาได้กินเค็มกินจางกินจืดก็ว่าไป กินนัวกินบ่นัว
ชูรสเด้อพี่น้องว่าไงเนี่ย
อยากนัวคักกันส่งชูรสจากสองซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนห้าซ้อนก็ว่าไป
ว่ายังไงล่ะบางคนก็ได้
บ่อยากนัวก็ใส่จาก
รสดี
เออเนี่ยเห็นบ่พี่น้องรสอันอันว่าไงนี่ปรุงชูรสแล้วมีรสดีตามกันโธ่ ให้เพิ่ม
ให้น้ำซุปมันนัวพี่น้อง
ให้เพิ่มมันการชูรสขึ้นเนาะพี่น้อง ชูรสชาติขึ้น
มันจะได้เดินนัวพี่น้อง
โอ้ เอาแล้วแล้วครับวันนี้เฮามากินข้าวแล้วครับพี่น้อง
บ่ลาบ่ก่อน
บ่แม่นครับพี่น้องบ่แม่นครับ
อันนี้น้ำอันเท้าออกจากน้ำร้อนเนี่ยพี่น้อง
ครับอืมเอาร้อนๆเฮาก็
ใส่ลงไป
ลงพี่น้องโอ้ สดน้ำนี่คือสิส้มอำลำดีแท้แต่ว่า
บ่ส้มดอกสาอูลวกน้ำส้มมันออกแล้ว มันเป็นผักกาดดองเปรี้ยวบ่แม่นผักกาดดองหวาน
ผักกาดดองเด้ จากแล้วคำว่าผักกาดดองพี่น้องก็ที่ว่า มันก็สิส้มอำลำว่าติเนาะ
แต่บางคนบ่ล้างเด้บ่ก็
บ่ล้างน่ะเพิ่นมักส้มเด้เพิ่นมักส้มนี่แต่ว่าตามสูตรที่ดีก็ต้องล้างต้องต้มลวกจักหน่อยแหน่ครับโอ้พี่น้องครับ
แม่น
อ่าอ่าเอามัน กระดูกอ่อนพี่น้องเอ้ยยำปดปดพูดได้ไหมน้องเนาะ
ตุนต่ออีกจะประมาณสิบนาทีจ้ะพี่น้อง
ครับนี่ตุนเขาก็กะเบิ่งพี่น้องว่ามัน
เบาไฟลงเลยจ้ะอย่าให้มันฟดแห้ง
ได้ เออ เอามันคักใจของเราไปพี่น้องไป อ่าตุนก็จะตุนคักหลายจนจนน้ำแห้งมันก็บ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ซิมแล้วก็เสิร์ฟเลยเด้อบัดเนี่ยพี่น้องบ่ทายให้เบิ่งอีกเด้อบัดเนี่ย
อืมครับซิมแล้วก็เสิร์ฟ
พร้อมกินแล้วเบาก็ท้องห้องแล้ว
ครับผม อ่ามาติดตามนะครับเด้อบ่แม่นมาติดตามแล้วครับเอิ้นมากินข้าวน้ำใจเฮ็ดนี่ล่ะบ่าวก๊อตอ่ะ เอิ้นพี่น้อง เอฟ ซี สุโขทุกคนมากินข้าวกับบ่าวก๊อตใจเฮ็ดนี่ล่ะ ครับผมมาครับพี่น้อง ทางต่างประเทศก็มาเด้อครับเด้อ มากิน นี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับมากินต้มมัน ผักกาดดองใส่ดูกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อมาครับมา <laughs> เอาหน้าเอาท่าเสร็จแล้วพี่น้องก็เฮ็ดปุยลุยอยู่บ่พี่น้อง <laughs> บอกไปคนหัวกุดบ่ สวัสดีครับบ่าวก๊อตอีสาน Channel ครับผมมื้อนี้ บ่าวก๊อตพาพี่น้องมากินข้าวคือกันน้ำกันคือเราครับบ่าวก๊อตได้ เมนูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินของดองครับพี่น้องมื้อนี้ ต้มผักกาดดอง ใส่หมูกระดูกอ่อน นะครับพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ซิมเบิ่งหน้ามันก่อนพี่น้องครับ อืม อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆครับพี่น้องครับ อืมกระดูก โอ้ โอ้เข่าถาด เป็นถาดเลยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับบ่าวก๊อตได้ครับเด้อครับเพื่อนกินข้าวมากับมาเด้อครับเด้อ มานั่งข้างบ่าวก๊อตนี่ละกินข้าวน้ำบ่าวก๊อตเด้อ อืม อืม พี่น้องครับ รสชาติ กลมกล่อมพี่น้องเอ้ย คำว่ากลมกล่อมนี่คืออย่างวะเต้ แซ่บครับแซ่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 บ แซ่บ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  ห่วยมาแซ่บครับแซ่บวะเต้ โอ้ ที่ออกอ่า อ่านัวๆเนาะพี่น้องเนาะก็จะออกเค็มๆนัวๆออกไปหอม หอมอ่า อย่างเกาะขิงหอมขิงอย่างน้อยพี่น้องเพราะว่าใส่ขิงเนาะ กับหอมพริกไทยครับ แล้วก็ที่ออกเปรี้ยวของผักดองจังน้อยพี่น้องออกเปรี้ยวของผักดองครับบ่บ่ถือว่าหลายพี่น้อง ที่ออกหอมน่องๆของผักดองล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอดครับ อืม อืม เข้าถึงมือ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ พี่น้องครับผม กับเมนูนี้ครับ แต่ว่าก็คันว่าบ่ได้กินแต่พริกกับมื้อนี้ก็ก็มีพริกไทยอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ก็สิงดอันพริกลงว่าไปว่ามีพริกยังมีพริกไทยอยู่ นะครับตอนกิน อืม อืม แซ่บเพื่อครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันกินข้าวกินน้ำมาเด้อครับเด้อ บ่าวก๊อตเอิ้นสามเที่ยเด้อพี่น้องเที่ยที่สี่บ่าวก๊อตกินเบิดก่อนเด้อ อืมพี่น้องเอ้ย บ่าวก๊อตสาน้ำใกล้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยสดน้ำดี แซ่บๆพี่น้องน้ำมันน้ำแซ่บๆ อืม อืม ครับพี่น้องครับ เขาเอาอันนั้นต้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเขาเอาดูกหมู เป็นดูกเล็กก็ได้ครับ เป็นดูกเป็นสามสั้นต้มก็ได้ครับโอ้อันนั้นแห้งที่แซ่บเลยพี่น้องนะคันได้คันมี อันนั้นใส่อ่อนใส่ตันนะพี่น้องใส่ตันครับผม ใส่ตันมาต้ม ดีๆสักคนก็ เฮ็ดได้ขึ้นครับ เครื่องในเป็นปอดเป็นยังได้พี่น้อง ปอดหมูปอดยัง แต่ว่าบ่ก่อนหันเอา กระดูกอ่อนพี่น้อง นี่ยำ แตกพวกๆดีแท้สนอก เมนูนี้เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง ครับเฮ็ดให้คุณสามีเฮ็ดให้คุณผู้หญิง เฮ็ดให้คุณ เพื่อน คุณลูกคุณน้าคุณอากินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้คุณครอบครัวกิน <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศกินข้าวกินน้ำไปเนาะ มากินของบอกกันเด้อครับ ให้ร่ำๆรวยๆด้วยครับเด้อ เอฟ ซี สุภูทุกคน เฮ็ดงานก็จะเมื่อยจะละ สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ครับ ยอดพี่น้องครับ อืม ครับ พี่น้อง แล้วก็ขอ ตอนเขากันเด้อ อุ้ยสแกนใส่จานเนาะพี่น้องเนาะเข้าแล้วเนาะนั่นบ่พี่น้อง อืม กินเบื่อเรือพี่เลยพี่น้องเอ้ยเม็ดเขาแต่ละเม็ดอ่ะ มีคุณค่าครับ อืม อ่ะ อืม อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม กระดูกอ่อนที่ดีพี่น้อง สำหรับสำหรับคนที่ฟันดีแล้วพี่น้องเนาะ ครับต้องมั่นใจในฟันเจ้าของเลย ปัจจุบันได้คลิปของบอกก๊อตไปเฮ็ด โอ้ย แขวจะร่อนปัจจุบันเดียว ครับ พี่น้องเหลือเม็ดนึงพี่น้องให้เขาเดี๋ยวให้มันเบิดก่อน บ่ก็เสียดายเนาะ มีคุณค่าเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างครับอย่ากินทิ้งขว้าง มีของเป็นของมีค่าครับทุกคนอดอยากมีบ้างนักหนา สงสารชาวนาเด็กตาดำๆบอกก็ขอขอบคุณครับชาวนาทุกคน ที่ปลูกข้าวให้เรากิน เราจะกินไม่ให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียวพี่น้องครับแต่ว่าไม่ได้กินเบิดถังเลยพี่น้องเอ้ยกินในเบิดคาบในคาบครับ ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับผมมื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรครับพามากินข้าวกินน้ำคือเขา ครับจังไงก็รอชมคลิปหน้าครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ